ในส่วนของโครงการในวันนี้นะครับเป็นโครงการปรับแผนกลยุทธ์องค์กรฝ่าวิกฤตเราก็ได้มีการจัดทำแพลตฟอร์มเป็นหนึ่งในโครงการที่เราคิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ เอส เอ็ม อี นะครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับได้มีแนวคิดหรือว่ารับรู้ในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆนะครับที่จำเป็นสำหรับการที่จะต้องมาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับแผนธุรกิจองค์กรของตัวเองนะครับให้สามารถที่จะต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ
เริ่มกันที่ก้าวข้ามวิกฤตอย่างมั่นคงด้วยแผนกลยุทธ์ขององค์กรระดับมืออาชีพ ต่อด้วยติดอาวุธครบมือในองค์กรเพื่อก้าวข้ามวิกฤต กายพร้อมใจพร้อมเสริมจิตเติมแกร่งให้กับทีมทำงานและเครือข่าย Connection Vision ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ มองกว้างทำได้ไกลด้วยดิจิทัลเทคโนโลยี ในระบบแผนกลยุทธ์องค์กรหลังวิกฤต หรือ Industry Digital Management ป้องกัน ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงของปัจจัยเสี่ยง และการสร้างระบบมาตรฐานให้ทัน
ที่ปรึกษาด้วยกูรูที่เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆ ผ่านระบบแชทบอท อาทิ การตลาดทางด้านดิจิทัล ทางด้านการแก้ปัญหาองค์กร เพื่อให้ท่านสามารถถามปัญหาและรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวผ่านระบบออนไลน์ ก่อนที่จะเริ่มเรียนระบบออนไลน์ต่อไป ระบบที่ปรึกษาออนไลน์ พร้อมแล้วที่จะให้ท่านเลือกที่ปรึกษาที่เหมาะกับบริษัท
โครงการ Change to Shift ช่วยนะครับได้หลายเรื่องมากนะครับ ปรับปรุงนะครับ mindset หรือศักยภาพของพนักงาน รวมทั้งผู้บริหารทุกคนของในบริษัท สามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสำหรับโครงการ Change to Shift ที่ยกระดับการแก้ปัญหาขององค์กรได้เป็นอย่างดี ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะ โครงการ Change to Shift นะคะ จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วก็หอการค้าไทย หอการค้าจังหวัดสระบุรีนะคะ ที่ให้โอกาสบริษัทสระบุรีฟาร์มนะคะ ฟาร์มสุกรครบวงจรเนี่ยได้เข้าไปร่วมโครงการนะคะ ซึ่งเราคิดว่าจากเดิมที่เรามีความแข็งแกร่งในเรื่องของธุรกิจการเลี้ยงปศุสัตว์สุกรอยู่แล้วเนี่ย ทำให้เราเพิ่มศักยภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าในอนาคตนะคะ ที่เราเติบโตไปพร้อมๆกับหอการค้าไทย แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จะเป็นเคสที่ดีให้กับหลายๆองค์กรหรือว่าหลายๆชุมชน หรือว่าหลายๆกลุ่มธุรกิจนะคะ ที่อยากจะปรับปรุงแล้วก็เพิ่มศักยภาพด้วยการเข้ามาร่วมด้วยกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วก็หอการค้าไทยในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปวีณาบุญมา ชื่อเล่นชื่อน้ำนะคะ มาจากบุญชัยฟาร์ม ตอนนี้ของเราทำฟาร์มกุ้งค่ะ ก็คือในแบรนด์โอเซียก็คือกุ้งทอดกรอบที่เป็นคล้ายๆ snack เป็น snack มีโปรตีนสูง มีแคลเซียมสูง low sodium นะคะ ตัวนี้แล้วก็ไม่ผสมผงชูรสค่ะ ก็ขอบคุณโครงการนี้นะคะ ที่ทำให้น้ำอ่ะสามารถคิดผลิตภัณฑ์พวกนี้ออกมาได้ แล้วก็มีแนวทางในการขาย มีแนวทางที่เราจะไปต่อในการทำตลาด ขอขอบคุณนะคะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค แปด ด้วยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุน แล้วก็โครงการ Change to Shift เนี่ยค่ะ เป็นโครงการที่ดีมาก ขอบคุณมากๆค่ะ
จากการที่ได้เข้าร่วม โครงการ Change to Shift เราก็ได้เขียนแผนไปเขียนปัญหาของเราไปพออาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆได้เห็นปัญหาของเราแล้วได้เข้ามาแก้ตามจุดบอดต่างๆทำให้เราอุดจุดบอดได้หมดเลยหลังจากโควิดนี้แล้วผมรับได้เลยว่าเราจะสู้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ได้ดีที่สุดครับกราบขอบพระคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับที่ให้เราเข้าร่วมโครงการตั้งแต่อุ่นหนาฝาคั่งกับช้างกุญชรมาเป็นระยะเวลาสิบปีทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งโครงการของ Change to Shift นี่ต้องบอกเลยว่าติดอาวุธให้อุ่นหนาฝาคั่งและช้างกุญชรทำให้แข็งแกร่งขึ้นหลังโควิดยังไงต้องกลับขอบพระคุณอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็กรมส่งเสริมกับอุตสาหกรรมผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ มลิกาจิตวราวงศ์นะคะ เอ่อ เป็นผอ.สำนักส่งเสริมบริษัท Product Development Manufacturing ซึ่งบริษัทนี้เป็นโรงงานที่รับจ้างผลิตน้ำมันหล่อลื่นและจระบีสำหรับ โอ อี เอ็ม แล้วก็มีบริษัทในเครือคือน้ำมันเครื่องเวลลอยนะคะลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย ซึ่งบริษัทก็รับจ้างผลิตมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ พอมีโควิดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีกระบวนการที่ ชะงักลง เพราะว่า ลูกค้าก็จะรับของไม่ได้ ส่งออกไม่ได้ บางส่วนก็ raw mat ก็เข้าไม่ได้ สำหรับปีนี้พอเราได้ยินของ Change to Shift โชคดีที่เราได้เป็น ยี่สิบ บริษัทที่ทางกรมได้ส่งอาจารย์เข้ามาช่วย คืออาจารย์สมพงษ์นะคะ อาจารย์ได้แนะนำซึ่งเราก็ได้นำมาปรับปรุงนะคะ มีทั้งกระบวนการลดของเสีย มีทั้งกระบวนการที่ลดการเคลื่อนย้าย มีทั้งกระบวนการพัฒนาพนักงานให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ productivity ดีขึ้น
สวัสดีครับผมเอ็มนะครับเป็นทายาทของร้านศรีสุวรรณ ก็ร้านของเราเนี่ยก็เปิดมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว วันนี้วิกฤตโควิดก็เข้ามา ผมบอกเลยว่าร้านเราเป็นร้านหนึ่งที่ผ่านวิกฤตมา ไม่ว่าจะเป็นปี สี่สิบ แฮมเบอร์เกอร์ วิกฤตปี ห้า สี่ น้ำท่วม แต่วันนี้ครับโควิด ผมมองไม่ออก ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทุกคนในครอบครัวได้รับผลกระทบแม้กระทั่งลูกน้อง บอกตามตรงว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไง มึนมากๆ เราก็เริ่มกลับมาคิดว่าแล้วอะไรที่จะเป็นทางรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สิ่งที่ผมได้รับคำปรึกษาจากท่านอาจารย์วรพลนะครับ สิ่งแรกก็คือในเรื่องของฐานข้อมูลลูกค้า โดยปกติแล้วเราจะไม่ได้เก็บฐานข้อมูลของลูกค้า มีการจัดเก็บฐานข้อมูลใหม่ แล้วก็สามารถที่จะนำฐานข้อมูลนั้นมาเป็นช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารกับลูกค้าได้โดยตรง วันนี้พอผมได้รับการแนะนำจากท่านอาจารย์วรพลแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ผมมองเห็นคุณค่าของการที่จะใช้ช่องทางนี้เลย ขอบคุณครับ
เรียนให้ครบจบส่งแพ้รอดแน่